สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันที่8มกราคม2568นะครับ ก็เป็นประจำทุกวันหลังตลาดปิดกับรายการหุ้นแสบ วันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เริ่มการบ้านกันที่เซตครับเซตวันนี้ลบไป3จุดดัชนีปิดอยู่ที่ 1,387 จุดครับก็ลบไปเบาๆนะครับ มูลค่าการซื้อขายรวมประมาณ 35,000 กว่าล้านวันนี้ส่วนใหญ่อยู่ในโซนสีแดงนะครับแต่ว่าลบไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็สถาบันวันนี้ซื้อสุทธิ393ล้านบัญชีหลักทรัพย์ขายออกมาสุทธิ193ล้านครับ วันนี้นักลงทุนต่างประเทศขายออกมา 1,114 ล้านครับเมื่อวานซื้อนะวันนี้ขายนะครับโดยนักลงทุนในประเทศวันนี้ซื้อไป915ล้านครับผม เรามาดูกราฟเซตครับ กราฟเซตวันนี้ได้แท่งเทียนเป็นแท่งแดงเล็กๆ1แท่งนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้บอกนัยสำคัญของโมเมนตัมตลาดนะครับว่าจะขึ้นหรือลงแต่อย่างใด แต่ถ้าดูจากเมื่อวานมีสัญญาณ rebound ขึ้นมานะครับตอนนี้ก็มองไปตามเมื่อวานไปก่อนนะครับยังคงมีโอกาส rebound ได้อยู่โดยมีแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 1,400 ครับไม่เกิน 1,410 แถวนี้นะครับแล้วก็ฐานของรอบนี้ผมให้ไว้อยู่ที่ประมาณ 1360 นะครับแล้วก็ถ้ารอบนี้เกิด rebound จริงๆฐานใหม่ของเขาอยู่ที่ 1,370 แต่ว่ามันยังไม่ได้ดูเป็นการ rebound อย่างเต็มตัวนะครับเดี๋ยวลุ้นต่ออีกสักวันแล้วกันถ้าวันพรุ่งนี้แดงนะครับแดงแล้วปิดออกมาต่ำนิดนึงอ่ะแสดงว่า น่าจะลงมาที่ฐานนี้แหละแต่ถ้าพรุ่งนี้เขียวแล้วขึ้นไปนะครับมีโอกาสที่จะไปแตะแนวต้านที่ 1,400 test ในรอบนี้นะครับเพราะว่าการขึ้นรอบนี้จะค่อนข้างสำคัญนิดนึงเพราะว่ามันเป็นการยก low นะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ยกอย่างสมบูรณ์นะเซ็ตยังคง รอความชัดเจนนะครับเมื่อวานทำท่าจะดีจะดีวันนี้ก็ดูเป็นมึนตึงๆนิดนึงแต่ก็ไม่เสียหาย มาดูหุ้นที่เรามาฝากวันนี้เอาจริงๆก็มีสวยอยู่ระดับหนึ่งเลยนะดูกันให้จบคลิปนะครับอาจจะเป็นตัวที่ท่านชอบนะครับส่งแบบนี้นะครับมาดูตัวแรกครับ Advance นะครับ มานะครับ ตัว Advance ผมว่ามันกำลังจะขึ้นไปใหม่นะ ก็ ลักษณะทรงก็ไม่ได้ขึ้นโดยสมบูรณ์ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์หรอกแต่ทรงทำท่าจะตั้งขึ้นไปใหม่หลังจากที่ เกิด sell signal เกิดขึ้นวันที่6อ่ะวันที่7ดีขึ้นวันที่8ก็ยังดีขึ้นผมมองกลับตัวครับตัวนี้Advance มีแนวต้านอยู่ที่293บาทนะครับแล้วก็ฐานผมใช้ของวันที่6เลยนะครับก็คือ278นะครับหลุด278คัดทิ้งเลยนะครับเพราะถ้าหลุด278เนี่ยจะมา test แนวรับอีก2แนวคือ268แล้วก็253นะครับตัวนี้อาจจะขึ้นเป็น293ครับว่าไปได้นะครับ Advance มา InTouch ก็มาคล้ายๆกันนะครับ ผมมองว่าขึ้นนะ ตัวอินทัชขึ้นไกลไหมผมว่า rebound สั้นๆครับสั้นๆแค่ไหนน่าจะมาได้แค่บริเวณ high เดิม swing high เดิมครับประมาณ 99.5 นะครับประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของฐานนะครับก็คือ 93.25 นะครับคล้ายๆคล้ายๆบาทเลยคิดว่าขึ้นต่อได้อีกหน่อยนึงครับปลายกำลัง โค้งไปเลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับทั้ง2ตัวทั้ง Advance ทั้ง InTouch ในช่วงนี้ก็ เทรดสั้นๆได้นะครับมาดูอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจครับ CP Extra นะครับ CPX เนี่ยนะครับ ปลายกราฟเริ่มดูดีหลังจากที่ลงมาค่อนข้างแรงนะครับ ในช่วงของวันที่ 16 ธันวาคมที่ผ่านมานะลงแรงเลยหลังจากนั้นก็พยายามสร้างฐานตัวเอง จนฐานของตัว CP Extra เนี่ยเกิดการยกฐานครับแต่ว่าไอ้ฐานที่เพิ่งไปสร้างใหม่เมื่อล่าสุดเนี่ย26 บาทเนี่ยเป็นฐานที่หนานะผมว่าไม่น่าจะหลุดนะครับ ดีครับตัวนี้พอมันไม่หลุดเนี่ยเราพอที่จะวัดใจแนวรับ26 บาทได้ถ้าหลุดต้องหนีนะ ว่าจะเกิดการ rebound ได้นะครับ rebound ระยะสั้นของเขาคือประมาณ 28.5 นะครับ upside ยังพอมีอยู่บาทนึงถือว่าเยอะนะ ถ้าใครเข้าใจหุ้นราคา20 กว่าๆเนี่ยมันขึ้นช่องนึงนี่เกือบเปอร์เซ็นต์เลยนะเพราะนั้นเอาแนวต้านแรกก่อนก็คือ 28.50 บาท ส่วนแนวต้านที่2นะครับอยู่ที่30 บาทครับตรงที่เขาโดด gap ลงมาแล้วก็แนวต้านที่3จะอยู่ที่ประมาณ31 บาทนะครับตรงนี้เพราะว่าก็น่าเสี่ยงเหมือนกันนะครับถ้ามีอีกแท่งหนึ่งเขียวๆขึ้นมาก็จะสวยเลยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เกิด buy signal อย่างสมบูรณ์แต่ว่าเราพอที่จะเห็นฐานของเขาอยู่ณบริเวณนี้แหละไม่น่าจะหลุดไปไหนนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ OSP ครับ OSP น่าจะขึ้นนะครับน่าจะขึ้นสั้นๆไม่ไกลครับไม่ไกลเลยแล้วไม่น่าจะขึ้นเกินเส้นสีฟ้านี้นะครับอย่างรอบก่อนก็ไปได้แค่แตะๆแล้วลงมานะครับ รอบล่าสุดไม่ถึงด้วยนะครับแต่เกือบถึง ก็ใช้ตัวเส้นสีฟ้าเป็นหลักคือ 21.8 นะครับแล้วก็วันนี้ดูมีการ rebound ที่ค่อนข้างแรงครับมีความต่อเนื่องอยู่นะผมว่าตัวนี้ถ้ามันจะมี rebound นะมันก็จะมีเตะ ขึ้นไปได้อีก สักปริมาณหนึ่งอะสัก 4-5 แท่ง หรือถ้าแท่งเทโมเมนตัมมาอย่างรอบก่อนเนี่ยแม้ว่าจะแดงแต่มันขึ้นไปต่อได้นะตัวนี้ผมว่าน่าจะไปแตะบริเวณ 21.8 ครับยังมี upside อยู่นิดหน่อยครับไม่เยอะนะอย่าไปคาดหวังว่าจะไปเยอะไปไกลอะไรเงี้ยนะครับแค่สั้นๆเท่านั้นแล้วก็ถ้าผิดแผนนะให้หนีตรงบริเวณหลุด 20.4 นะครับจุด swing low ของรอบนี้นะครับOSP มองไปต่อครับไปต่อแต่ไปได้ไม่ไกลมาก มาดูตัวถัดไปนะครับ Tasco สวยจริงวันนี้นะครับ สวยเลยรู้สึกว่าทำการบ้านให้เมื่อวานแล้วด้วยนะมาละตัวหนึ่งเมื่อวานเนี่ยครับ เมื่อวานเนี้ยเราเห็นแท่งนี้แล้วผมบอกว่าให้ดูตัวนี้ไว้นะ มันสวยนะผมบอกว่ามันกำลังจะ กลับตัวกลับแล้ววันนี้ครับก็ไม่ได้มีอะไรตำหนินะครับในแท่งนี้ดีดีทุกอย่างเลยเป็นทรงของเราเลย แล้วก็เราใช้เส้น EMA 200 วันครับเส้นฟ้าตรงนี้เป็นจุดหนีนะครับ จากด้วยสายตากลมๆนี้ก็ประมาณสัก 17.7 17.6 แถวนี้ครับ 17.7 อ่ะนะครับกลมๆมาเลยตัวนี้เป็น buy signal เต็มๆนะน่าจะไปต่อครับ หรือถ้าไม่ไปต่อยังไงเนี่ยมันไม่หลุด 17.7 นะครับไม่ต้องไปหนีอะไรทั้งสิ้นก็รอจังหวะ2ดีดขึ้นไปใหม่แล้วกันอาจจะมีย่อมีอะไรก็ ว่ากันแต่ผมมองว่ามันน่าไปต่อนะครับอาจจะไม่ได้เป็นตัว U ไปเลยอาจจะเป็น W หรืออะไรเงี้ยก็ ให้ใจเย็นๆนะครับไม่หลุด 17.7 ไม่ต้องหนีนะครับตัวนี้สวยครับ แนวต้าน 20 ถ้วนเป็นแนวต้านที่หนามากด้วยนะสำหรับตัว Tasco นะครับหนามากนะครับตัวนี้ งั้นไปได้ไม่เกิน 20 ครับนะจากจุดนี้นะ Tasco นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ CRC ครับ CRC ขึ้นได้นิดนึงครับนิดนึงไม่เยอะครับขึ้นได้ประมาณตรงไหนครับก็ยังดีครับ36 บาทครับปัจจุบัน34อยู่ไปได้อีกสักบาทกว่าๆนะครับแล้วตัวนี้ไม่ควรจะหลุด swing low รอบล่าสุดซึ่งเป็นแนวรับที่แข็งนะครับก็คือ 32.75 นะครับ ราคาตอนนี้ก็มากลางๆทางก็จะไปต่อได้อีกหน่อยนึง ครับวันนี้กดไม่ลงด้วยนะครับน่าจะไปต่อได้ CRC ครับ หรือตัวถัดไปครับ TKN โอวันนี้สวยจริงนะครับ TKN สวยครับ แม้ว่าจะโดนทุบจนเกิดไส้บนขึ้นมานะครับแต่ไส้ล่างก็มีว่าแท่งนี้ยังให้มุมมองในเชิงบวกอยู่นะครับสำหรับ ตัว TKN หลังจากที่ลงมาตลอดนะครับลงมา ลองเช็ค story ได้นะครับลงเพราะอะไรก็จะทำให้เกิดแนวรับอยู่2แนวคือ 7.7 และแนวรับถัดไปอยู่ที่ 7.9 นะครับใช้ 7.9 เป็นจุดหนีก็ได้นะครับ2แนวนี้อะไรใช้เส้นไหนก็ได้นะแต่ ส่วนแนวต้านนะครับได้ถึง 9.6 นะครับบริเวณ EMA 200 วันนะครับตอนนี้รอการกลับตัวแล้วก็แท่งเทียน confirm นะครับถ้าเขียวๆ confirm อย่างนี้ก็จะสวยแต่ถ้าเขาไม่มาก็ไม่ต้องเข้าก็ได้นะครับ หรือถ้า เกิดแดงๆคู่ๆอย่างเงี้ยอาจจะไม่ออกก็ได้ถ้าไม่หลุด 7.9 เนี่ยแต่เพียงแต่ว่าแข็งใจถือรอแต่ถ้าเขียวเงี้ยน่าสนใจนะน่าเพิ่มกันน้ำหนักการลงทุนตัวนี้เฝ้าไว้ครับตัว TKN ครับเป็น อาจจะเป็นสัญญาณการกลับตัวแล้วก็การสร้างฐานใหม่ของเขาด้วยเพราะว่าเขาเกิด buy signal ของ EMA เรียบร้อยแล้วนะครับในตรงนี้นี่ก็เป็นจังหวะ buy ของเขานะครับสำหรับตัว TKN น่าเสี่ยง ลุ้นในตรงนี้ครับ volume ดีไหมวันนี้ก็ดีนะ volume 10 ล้านหุ้นเลยนะครับ มาดูตัวถัดไปเอาตัวที่ ลงผิดปกติบ้างนะครับ ITC สำหรับ ITC เนี่ยผมเคยมองว่ามันน่าจะมาแตะบริเวณแนวต้านแรกคือ 23.9 หรือใกล้ 24 แล้วก็แนวต้านที่ 2 คือ 26 นะครับแนวต้าน 26 เนี่ยไม่ได้มองว่าน่าจะถึง แต่มันขาดไปแท่งหนึ่งนะครับตรงเนี้ยทำให้ รู้แล้วว่าจบแค่เนี้ยนะครับความจริง วันนี้รู้แล้วหลุด EMA 200 วันมาหลุดบริเวณ 21.5 บาทต้องหนีแล้วนะครับวันนี้หลุดมาถึง 20.1 เลยนะครับแล้วมีแนวโน้มว่าจะหลุดบริเวณแนวรับตรงนี้ด้วยแสดงว่าตัวนี้จบแล้วจบโดยสมบูรณ์แล้วนะครับ จบตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วด้วยสำหรับตัวนี้ครับ แล้วก็ฐานใหม่ของเขาน่าจะลงมาถึงบริเวณ 19.1 นะครับงั้นพรุ่งนี้มีโอกาสที่ได้เห็นแถวบริเวณ 19 ต้นๆสำหรับตัว ITC ครับวันนี้เป็นทรงจบนะ มาลงมาพร้อมวอลลุ่มอย่างนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะนั้นงานของเขาที่เขาดันราคาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่4เดือน12นะครับ2แท่งเนี่ยเป็น buy signal ขึ้นมาแล้วก็รันมาตลอดงานจบแล้วนะอาจจะไม่ถึง 23.9 ก็จริงแต่ก็มาได้ไกลพอสมควร นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันในรอบใหม่สำหรับตัว ITC นะครับอันนี้คือจบแล้วจริงๆมาดูตัวถัดไปครับ ทรงแบบนี้เหมือนกันนะครับ SKY ครับ Sky เห็นจะเอาหุ้นลูกเข้าตลาดอยู่นะครับโทษแม่ไปซะแล้วนะครับ SKY เนี่ย Sky เนี่ย ตัว Sky นะครับพับลงมามันก็อ่านได้ไม่ยากครับว่าน่าจะลงต่อ ฐานของตัว Sky เนี่ยเดิมอยู่ที่23บาทน่าจะลงมาแถวนี้ฉะนั้นลงได้ต่อนะครับ หลุด23บาทรับไม่อยู่ไปไหนนะครับไป23 22.3ครับแล้วก็แนวลึกอยู่ที่ 20.5 แนวต้านในตอนนี้นะครับแนวต้านใหญ่ 27.25 แนวต้านย่อยๆอยู่ที่ 24.4 ครับตัวนี้ไม่น่าจะดีเท่าไหร่นะครับทรงแบบนี้สกายหลีกเลี่ยงไปก่อนครับ ITC หลีกเลี่ยงไปก่อนในช่วงนี้ มาดูตัวถัดไปครับ F Smart เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยนะวันนี้ ไปต่อนะผมใครจะว่าไงก็ตามผมมองว่ามันไปต่อนะปิดดีปิดดีทุกอย่างเลยครับ ราคาไหนก็ได้ในแท่งนี้ ไปได้แค่ประมาณไหนถ้าเราจะดูเอาไฮเลยจริงๆอ่ะอยู่ที่ 9.15 นะแต่ว่าเอาลองๆหน่อยแนวต้านลองๆมาหน่อยก็อยู่ที่8.90 นะครับแถวนี้ครับ9ต้นๆ8ปลายๆนะครับน่าจะได้เห็นนะครับลักษณะแบบนี้ ตัว S Smart เวลาดึงก็ดึงสูงเหมือนกันนะดึงข้างสูงเลยครับอย่างแท่งอย่างนี้นะ มองก็ไปต่อได้ตัวนี้น่าสนใจ น่าสนใจครับฐานของตัว F Smart นะครับให้ใช้ฐานบริเวณ 7.85 ในการหนีนะครับฐานนี้ดีครับกำลังดีเลยนะครับมองก็ไปต่อครับสวยครับตัวนี้นะครับสวย ให้ความสวยพอๆกับตัว Tasco เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว F Smart ครับตัวนี้ก็ โอเคมาดูตัวถัดไปครับ ตัวสุดท้ายของวันนี้ครับ BKGI ครับสำหรับตัว BKGI ว่าจะเอาไม่เอาไปกันบ้านแล้วก็วันนี้ไม่ได้เทรดเพราะว่ามาเห็นตอนที่เขาใกล้แนวต้าน 2.50 บาทแต่สุดท้ายมาปิด 2.50 บาทได้ สิ่งที่น่าจะตามมองนะผมว่า RSI ก็ยังพอไปต่อได้หน่อยถ้าพรุ่งนี้ไปต่อได้แบบนี้ทะลุไปได้น่าสนใจนะ น่าสนใจครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 2.88 เลยนะครับแต่ถ้าทะลุไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วนะครับก็แค่ขายทำกำไรใน 2.5 ไปใครที่มีอยู่นะครับรอดูพรุ่งนี้1แท่งนะครับตอนนี้ก็จับตามองไว้นะครับ ตัวไหนถูกใจเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับเพื่อให้มีข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นมากกว่าเรา ดูกันเทคนิคคร่าวๆนะครับ แล้วก็ตัวไหนไม่ถูกใจก็ผ่านไปแค่นั้นครับเดี๋ยวก็รอการบ้านตัวใหม่นะแล้วก็สำหรับท่านที่เป็นนักลงทุนในสังกัดโบรกเกอร์ของเราอยู่นะครับพรุ่งนี้เจอกันเวลา 10 โมงจนถึงบ่าย 4 โมงครึ่งนะครับจะมีสแกนระหว่างวันแล้วก็รู้ราคาเห็นราคาก่อนคนทำการบ้านตรงนี้นะครับ แล้ว วันใดวันหนึ่งถ้าเราว่างเดี๋ยวเราจะรับนักลงทุนในสังกัดเพิ่มแต่ตอนนี้ไม่รับนะครับเราไม่ได้ว่างมากนักนะครับใน ช่วงหลังๆนี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันติดตามรายการของเราบ่อยๆเดี๋ยวจะเห็นเองนะครับว่า เรารับนักลงทุนในสังกัดช่วงไหนนะครับมีเงื่อนไขยังไงบ้าง แต่วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้เราและกดติดตามช่องของเราเดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ